ถึงแล้วค่ะขุนกลอเซโลค่ะ ตอนนี้เรามาถึงเป็นเวลา 18:00 นะคะ มีน้องรุ้งให้ดูด้วยค่ะ อยากจะบอกว่าวิวสวยสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสภาพรถเราสิคะ ล้อแดงหมดเลย สำหรับใครที่ต้องการเดินทางมาที่นี่นะคะ เจ้าของลานกางเต็นท์เนี่ยคือ แนะนำสำหรับเป็นรถที่จะขึ้นมาคือ 4x4 นะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะคะ แนะนำเช่ารถพี่เขาได้ค่ะ ราคาคุยกันได้ค่ะ แล้วพี่เขาพาเที่ยวทั่วม่อนเลยนะ จะบอกให้ เที่ยวทุกม่อนด้วย ตอนนี้จะเป็นเวลาเกือบประมาณ6โมงนะคะ 6โมงเย็นเราก็เริ่มกางเต็นท์กันเลยค่ะ เพราะที่นี่จะไม่มีไฟฟ้านะคะเพื่อนๆ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แต่เอ๊ะ ลืมบอกไปค่ะ ว่าที่นี่เขาใช้สัญญาณดาวเทียมนะคะ ยิงให้มีสัญญาณที่จะขาย Wi-Fi นะ สามารถซื้อ Wi-Fi จากพี่เจ้าของร้านได้นะคะเพื่อนๆ อยากจะบอกว่าบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยคือหนาวมากค่ะ เย็นมาก น้ำนี่แทบจะอาบไม่ได้เลยค่ะ แต่ก็ต้องอาบ ตอนกลางคืนนะคะ เราไม่ค่อยได้ถ่ายรูปกันค่ะ เพราะบรรยากาศข้างบนคือมืดแล้วก็สงบมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ต้องการพักผ่อนนะคะ แนะนำมาที่นี่เลยค่ะ ลุงเติ้ลเก็บทางช้างเผือกมาฝากด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าสวยมากๆค่ะ อันนี้เต็นท์เราเองนะ สีส้มๆ วิวดีมากๆเลยค่ะ เช้ามาค่ะ เราแนะนำทางดีมีเซเว่นเลย อยากจะบอกว่าบนดอยนี้นะคะ ตรงลานกางเต็นท์เขามีที่ขายของด้วยค่ะ มีทั้งของใช้ผู้หญิง ของกินเครื่องดื่มทุกอย่างกาแฟมีหมดเลยนะคะ มาม่าโอวัลติน ตื่นเช้ามานี่คืออิ่มท้องเลยค่ะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ลุงเติ้ลก็ขอดื่มเป๊ปซี่สักนิดนึงค่ะ เพิ่มกำลัง เสร็จจากการกินของเราแล้วนะคะ พอเราอิ่มท้องกัน เราก็จะไปหาถ่ายรูปกันแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลา 7 นาฬิกานะคะ อยากจะบอกว่าหมอกยังขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ ไม่สามารถถ่ายรูปอะไรได้เยอะเลยค่ะวิวข้างล่าง แต่น่าเสียดายนะคะที่เรารอจนสายแล้วไม่เห็นทะเลหมอกค่ะ วันนี้ไม่มีทะเลหมอกค่ะ วันนี้เจอแต่หมอกฟุ้งนะคะ ก็น่าเสียดายอยู่นิดนึงค่ะ ระหว่างนี้ขอเก็บภาพเป็นที่ระลึกก่อนนะคะ ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยมาขุนกลอเซโลแล้วค่ะ จะบอกว่าเราเจอช่างภาพอิสระค่ะ เขาปั่นจักรยานมาจากนครปฐมเพื่อขึ้นมาขุนกลอเซโลค่ะคุณผู้ชม ดูนี่สิคะ พี่เขาเก่งมากๆเลยค่ะ เสร็จจากงานนี้เขาจะปั่นไปงานเบียร์เชียงใหม่ด้วยนะคะเพื่อนๆ สุดยอดเลยค่ะ
กรุณาบันทึกผู้ฝูงชนข้าง
ขออนุญาตงดใช้เสียงนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆดูคลิปหมอก แล้วก็เสียงธรรมชาติค่ะ
อืม ไอ้หมาน้อย
คลิปถัดไปจะเป็นคลิปตั้ง time lapse นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นหมอก แล้วก็อากาศดีๆตอนเช้าๆนะคะ อยากจะบอกว่าวิวที่มองลงไปนี่คือเส้นทางที่เราขับรถมานะคะ แล้วก็จะเป็นม่อนด้านล่างนะคะ อยากจะบอกว่าวิวดีมากๆเลยค่ะ เวลาถ่ายรูป
ไปไหนต่อครับคืนนี้
ได้อยู่แต่ว่ากระจกจะติดไอ้นี่เลยนะ กระจกหมด นี่ดูทางดูทาง
หลังจากดูหมอกข้างบนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เก็บเสื้อผ้าเดินทางกลับกันเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10 โมงนะคะ ดูหมอกสองข้างทางสิคะ สวยมากๆเลยค่ะ หมอกยังไม่จางเลยค่ะเพื่อนๆ อยากจะบอกว่าจุดที่เราผ่านนะคะ เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกด้วยนะคะ ตอนนี้เขากำลังสร้างกันอยู่ค่ะ
นี่ลงนี่ลงนี่
อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ ทางนี้
ชมวิวสุดแดนสยาม
ถ่าย
ว่างโจ
เป็นไม่ได้ถ่ายยาวเยอะไง
เมื่อวานที่ว่าโหด พอขาลงเจอหมอกนี้ตอนเช้าๆ
หนูหายางมัดพระไว้ได้ไหม
รู้สึกอ่อนลงไปทันทีเลยค่ะ รู้สึกว่าทางมันดูสบายขึ้นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ดูวิวสองข้างทางตอนเช้าๆสิคะ
เขาลงอีกทางนึงเปล่า
อยู่บนดอยอะค่ะ โคตรอากาศดีเลยค่ะ ระหว่างสองข้างทางที่ขับมานะคะเพื่อนๆ จะเป็นวิวบรรยากาศป่าเขาค่ะ แล้วก็หมอก แล้วก็หมู่บ้านเล็กๆนะคะบนเขาค่ะ
ครั้งก่อนที่ไม้ขึ้นไปตากก็เป็นประมาณนี้แหละ
อยากจะบอกว่าอากาศดีมากๆค่ะ
แกเอาขนมขึ้นไป
เป็นการพักผ่อนครั้งนี้ที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
แกบอก แกบอกแจกเด็กๆอ่ะ ไม่มีขนมมาให้น้อง
ระหว่างที่ขับรถกลับนะคะ น้องๆเขาก็จะยกมือสวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกบ้านเลยค่ะ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ อย่าลืมพกขนมหรือว่าอะไรมาบริจาคได้นะคะ
ไหว้
สำหรับใครที่อยากทำบุญนะ
เสียงมอไซค์มาแล้ว
สำหรับคลิปกอไซโลนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเป็นคลิปที่โหดที่สุดเท่าที่เราเคยกางเต็นท์มานะคะ
เขาบอกเหนือเขาไปเที่ยว
และเป็นทางที่ทรหดที่สุดสำหรับเรานะคะ
เคยทำงานระยองแล้วก็เลยกลับไปอยู่บ้าน
แต่สนุกค่ะเพื่อนๆ
กลับไปอยู่บ้านดูเหมือนจะรวยกว่าอยู่ระยอง
สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะคะ แวะมาได้นะคะ อยากจะบอกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเลยล่ะค่ะ ไม่เหมือนที่อื่น ไม่เหมือนลานกางเต็นท์ที่อื่นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีครับ
ไม่มีขนม
อืม คือเด็กเด็กเขาอ่ะเขาจะยกมือไหว้แล้ว เขาอ่ะ จะได้ขนม เขาจะหวัดดีทุกบ้านนะ พี่รู้ไหมว่าจุดตรงเนี้ยเป็นจุดที่ทุกคนอยากมากางเต็นท์นะ เป็นจุดที่ใครๆก็อยากมาแต่ว่าบางคนมาไม่ถึง หนูก็ว่าพี่สุดยอดนะขับรถนะ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
แล้วพี่ไปเอาภาพในกล้องกล้องนี้นะ จะโหดมาก
อืม มันบันทึกไม่ได้มันต้องวน
อืมอืม
เมมไม่พอ
มันจะสวย ถ้าเราเอาภาพมันจะเห็นเลยว่าตกลงตกหลุมอะไร
เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นอนพัก1คืนยังเสียดายเลยค่ะ ถ้าไม่ติดธุระนะคะ น่าจะพักสัก 2-3 คืนแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ
อืม
เอาไว้ปีหน้าค่อยเจอกันนะกอเซโล
อ่ะ
จบ
ฮะ
เอากระจกไป
ไม่เอาตรงนี้มันสวยอ่ะเนี่ยเห็นไหม ดูทางค่ะอย่าดูกล้องนะคะดูทางนะ
คลิปท้ายอาจจะไม่ได้มีเสียงเพลงประกอบแล้วนะคะเพื่อนๆ
ระวังนะจ๊ะ
เน้นให้เพื่อนๆได้ดูวิวธรรมชาติของจริงค่ะ แล้วก็เสียงบ่นคนนั่งคนขับไปด้วยนะคะ
เก่งนะพี่ขับรถอะ ได้ขับไกลแบบนี้ไหม ก็ทุลักทุเลสุดก็ตรงประมาณนี้แหละเนาะ แต่ไกลสุดก็เหนืออีสานใต้อีสานก็ต้องใต้แหละ ถ่ายแบบไม่เห็นทางมันกันกระแทกอยู่นะ ไอ้กันอันนี้อยู่
อยากจะบอกว่าขาลงนี่อาบน้ำสดิบดีค่ะ ไปเจอรถลุงเติ้ลติดโคลนค่ะ แล้วทีเนี้ย ดูสภาพสิคะเพื่อนๆ เลอะหมดเลยค่ะ โดนลุงเติ้ลเบิ้ลรถใส่ดูสภาพสิคะ แชะรูปนิดนึงนะคะ เลอะขนาดไหนก็ต้องแชะรูปกันกลับค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องMA-DO-วิวนะคะ แล้วก็ TikTok ที่ทิ้งไว้ท้ายคลิปด้วยนะคะ อันนี้ก่อนกลับขาลงเจอรถติดค่ะ รถพี่เขาโหลดต่ำ อย่าลืมติดตามกด Subscribe นะคะ ว่า EP 6 เราจะไปที่ไหนกันต่อ